เริ่มยัง สวัสดีครับพบกับผมจอสกับ SK Auto Car นะครับวันนี้วัน อะไร วันแม่แห่งชาตินะแล้วก็เป็นวันตัววันอะไรอีกนะกับชาวคนไทยชาวจีนนะเชื้อสายจีนนะเป็นวันศาสตร์ วันมงเรียกว่าวันเฮงเฮงมหาเฮงนะฮะไหว้เจ้ากันนะครับแล้วก็เป็น ไทยพุทธนะครับวันนี้ก็เป็นวันพระอีกวันหนึ่งนะครับก็หลายๆท่านนะฮะหยุดอยู่บ้านนะครับเนื่องในวันแม่ก็แต่เช้าไปทำบุญตักบาตรกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขออวยพรนะให้ มีความสุขนะครับโรคภัยไข้เจ็บจะได้มาเบียดเบียนแล้วมาชมรถสวยๆกับทีมงานกับพวกเราชาว SK Auto Car รถมือสองราคาคุณภาพและก็รถคุณภาพด้วยที่นี่ที่เดียวจบเรื่องรถมือสองวันนี้ก็เป็นวันอีกหนึ่งวันที่สบายๆแล้วก็ เอารถมานำเสนอซึ่งเป็นแคมเปญเรียกได้ว่าไม่รู้จะเอาอะไรมาให้แล้วล่ะก็เรียกว่าลดกันไปอีกนะครับสำหรับวันแม่แห่งชาติวันนี้ก็เอามานำไฮไลท์นะฮะในเรื่องของรถที่ราคา จะบอกกันได้ว่าที่ผมคัดมาก็อยู่ประมาณ 5-6 คันนะ ผ่อนสนนราคาเรียกว่าผ่อนเนี่ยก็อยู่ประมาณ 4-5,000 บาทไม่เกินนี้นะครับหรืออาจจะเกินนิดหน่อยแล้วแต่เครดิตของแต่ละบุคคล ของแล้วแต่คุณลูกค้าของแต่ละท่านนะครับ เรียกได้ว่าเอามาบอกเล่า90กันว่าผมไม่ได้หยุดนะหลังจากนี้นะนอกเหนือจากวันนี้แล้วเสาร์อาทิตย์ นะครับก็เข้ามาเยี่ยมชมกันได้เลย นะครับ อยู่ตลอด2วันนี้นะสำหรับแคมเปญวันแม่นะครับ เรียกว่าผ่อน 4-5,000 บาทนะฮะตามเครดิตของตัวท่านเองเลยนะครับ ดูรีวิวนี้แล้วนะครับเอารีวิวนี้มา โชว์กับผมก็ได้เดี๋ยวมีรถพิเศษให้ทุกคันสำหรับไฮไลท์ที่ผมจะ บอกเล่า90ให้ฟังในราคาไม่เกินนะ 300,000 บาทนะครับ จะเรียกได้ว่า เพื่อช่วยกันนะครับท่านใดที่มีโครงการหาเช่าซื้อรถยนต์มือสองไว้ใช้นะครับและนอกเหนือจากนี้นะฮะถ้าหากท่านเครดิตดี นะครับก็ไม่ต้องดาวกันเลยหรือจะจัดเกินรับเงินกลับบ้านไปด้วยนะครับฟรีทุกค่าใช้จ่ายฟรีทุก อย่างใน เรียกว่าหลังจากรับรถไปแล้วก็มีบริการหลังการขายให้อีกนะครับมันทนหลังการขายให้อีกด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นจะรู้จักกันได้อย่างไรทักทายนัดหมายเข้ามาอย่างไรในเพจรถมือสองระยอง SK Auto Car นะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยเลยนะรถมือสองระยอง SK Auto Car นะครับทุกๆรุ่นที่ผมเอามานำเสนอซึ่งบางคันก็มีหลุดจองมานะครับบางคันก็เคยทำรีวิวไปบ้างแล้วแต่วันนี้ก็เอามาทำไฮไลท์อีกสักครั้งนะฮะ เพื่อเราจะได้ไม่ห่างเหินกันนะฮะคุณ FC ทั้งหลายนะครับแล้วก็ FC ใหม่ด้วยเมื่อชมแล้วนะครับกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกทีมงานเราชาว SK Auto Car ด้วยนะครับหรือท่านใดอยากจะเข้าไปเยี่ยมชมทุกๆรุ่นนอกเหนือจากนี้นะฮะก็เข้าไปได้ในช่อง YouTube Channel MAC ระยองนะฮะ เราก็จะมีมากมายหลายรุ่นและเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการเช่าซื้อรถยนต์มือสองให้คุณผู้ชมได้เลือกชมกันด้วยนะฮะหลายๆ EP ที่เราทำกันไว้นะครับ และที่สุดท้ายนะเราอยู่ที่ไหนนะเต็นท์เราอยู่เรามีตัวตน สวยงามเต็นท์เราสวยงามมากนะครับอยู่ที่ถนนตะกวนหาดทรายทองที่เรียกกันว่าตลาดลาวมาบตาพุธจังหวัดระยองนี่นะถนนเส้นนี้เป็นถนน ตะกวนหาดทรายทองนะครับ ที่ตัดผ่าเข้ามาจากในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธนะครับจากแยกที่คุณผู้ชมได้เห็นมานะฮะ ตรงเข้ามาจากสี่แยกนะครับสี่แยกไฟแดงตรงเข้ามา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 นี่800 เมตรนะฮะอยู่ประมาณขวามือ800 เมตรขวามือคุณจะเห็น SK Auto Car นะครับคิดจะซื้อรถคิดถึงเราซื้อขายรถยนต์มือสองทุกชนิด นะ SK Auto Car รถดีมีคุณภาพฟรีดาวฟรีทุกค่าใช้จ่าย นะสุดไหม นะที่นี่ที่เดียวจบเรื่องรถมือสอง ครับ มาว่ากันเลยอยู่ข้างหน้าเลยก็ได้ นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาชมกันก่อนเลยว่าไอ้ที่ว่าผ่อนเนี่ยนะผ่อนแบบ 4-5,000 บาทนะราคาไม่เกิน 300,000 บาท มีอะไรกันบ้าง ด้านหลังนี่เลยเริ่มแต่คันแรกเลย Toyota Altis นี่ Toyota Altis เครื่องยนต์ VVTi นะครับ Duo VVTi คันนี้ไม่แท็กซี่ไม่แก๊สแน่นอน นะฮะเครื่องยนต์ 1.6G ปี 2012 นะจัดจำหน่ายกันแบบหอมปากหอมคอกันไปเลย นะครับ 1.6G ปี 2012 นะ สีบรอนเงินสวยๆเดิมๆบางๆ นะฮะ 1.6 นะเครื่อง 1,600 ซีซีนะฮะตัว G ตัวท็อป Airbag ABS มีมาครบถ้วน นะ จัดจำหน่ายที่ 299,000 บาท นะฮะปี 2012 จัดจำหน่ายที่ 299,000 บาทเป็น Toyota Corolla Altis 1.6G VVTi Duo นะครับ Airbag ABS มาครบถ้วน ราคาสบายๆนะครับจัดเข้ามาแล้วเหลือเกินอย่างไรเข้ามาคุยกันเหลือเงินเกินกลับบ้านไปด้วย ไม่เอาเอาแค่299เท่านั้นนะครับ มาต่อกันเลย ตระกูล Honda Honda Brio Amaze นะ Honda Brio Amaze รถซีดาน 4 ประตูนะฮะ ในเรื่องของเครื่องยนต์กลไกนะครับ เครื่องยนต์ขนาด 1.2 ลิตร เป็นตัว V หรือเรียกว่าตัวกลางนะฮะ Airbag ABS มีมาครบถ้วนข้างในสีเบจ นะครับ เรียกว่าตัวกลางก็คือตัว V นะฮะ เครื่องยนต์ 4 สูบ VTEC นะ 1,200 cc สีเบจนะครับพวงมาลัย Power CD MP3 มาครบถ้วน นะปี 2013 จากเดิมที่เราเคยจัดจำหน่าย 299 นะลดไปเลยเหลือ 269,000 บาท ปี 2013 นะ ตัว V นะ Honda Brio Amaze ราคาเหลือที่ 269,000 บาทนะครับปี 2013 ตัว V รองท็อปเครื่องยนต์ VTEC ด้วยซีดาน 4 ประตู Airbag ABS มีมาครบๆ มาได้เลยนะที่ SK Auto Car นะครับ เรียกได้ว่ารถสวยๆ ท่านใดสนใจ inbox ทักมานะฮะทักหมายมาทดลองขับได้หมด มาเยี่ยมชมกัน มา ต่อกันเลย 2 คันแล้วนะ ผมจะมี Toyota Yaris ที่เรียกได้ว่ารูปโฉมรูปลักษณ์เนี่ย ก็จะออกไปในแนว ตอนนี้กำลังนิยมมากนะครับ เนื่องจากว่า เครื่องยนต์เนี่ยพละกำลังเนี่ย 1,500 ซีซีนะครับ แต่มีรูปลักษณ์เล็กกระทัดรัดสามารถขับในเมือง และขับออกนอกเมืองได้นะครับ เป็น Toyota Yaris นะผมมีมา 2 คัน สีดำกับสีขาว สีขาวกับสีดำ สีดำคันนี้นะฮะเป็น Toyota Yaris นะครับ 1.5 1.5e นะ 1.5e ปี 2012 สีดำสวยๆ นะ 1.5e ปี 2012 จัด ทรงลงล้อใส่แม็กให้สวยๆเลย เกียร์ออโตเมติกนะฮะทุกคันเป็นเกียร์ออโตเมติกนะ เกียร์ออโตเมติกปี 2012 จัดจำหน่ายที่ 289,000 บาท จากเดิมมันจัดจนอยู่ที่ 300,000 กว่านะ 300,000 ต้นนะ คันนี้ขายอยู่ที่ 289,000 บาทนะ ตัว E เครื่อง 1,500 ซีซี ปี 2012 นะครับ Airbag ABS มาครบถ้วนสีดำสวยๆ เนียนๆ จัดส่งลงล้อเอาไปให้หมดเลย นะแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ ไปแล้วนะ ปี 2012 289,000 บาท อีกคันหนึ่งนะเป็นสีขาวเรียกว่า ยาริสเหมือนกัน นะตัว E Limited ด้วยนะ E Limited นะ 1.5 E Limited นะครับคันนี้พิเศษอย่างไรคันนี้ก็จัดทรงลงล้อให้ด้วยมีสปอยเลอร์มีแต่งมาให้ด้วยพร้อมเครื่องเสียงนะ คันนี้ปี 07 ปี 07 งามๆเลยนะ ภายในงามมากนะครับปี 07 สเกิร์ตรอบคันนะจัดทรงลงล้อสปอยเลอร์เครื่องเสียง นะครับ เอาไปเลยนะ 229,000 บาท 229,000 บาทพร้อมเครื่องเสียงบอกทุกอย่างที่ผมบอกมานะไฟท้ายโดนัทด้วยเป็น e-limited ด้วยเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับ สวยๆ เนียนๆ หน้าจอทัชสกรีน Toyota Yaris เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะครับคือปี 07 229,000 บาท แต่งแบบสวยๆ racing เลยนะครับสีขาว นะ สวยๆ เนียนๆสำหรับ Toyota Yaris 2 คันนี้นะครับ จัดจำหน่ายในราคาพิเศษแล้วนะครับ สนใจอย่างไร inbox เข้ามาสอบถามกันนะครับบอกว่าแคมเปญวันแม่แห่งชาติเท่านั้นแหละนะครับมาเช็คเครดิตกันได้เลย นะครับ มาอีกสักตัวหนึ่งนะครับไปกี่คันแล้ว4แล้ว สำหรับคันนี้นะ ผมบอกหลายรีวิวแล้วนะครับว่าเป็นคันที่เรียกว่าราคาไฮไลท์สำหรับท่านใดที่อยากได้รถที่เป็นเกียร์ธรรมดา นะ ที่อยากได้รถเป็นเกียร์ธรรมดาแล้วก็เป็นรถที่เรียกได้ว่า สุดยอดแห่งความประหยัดทนทานอะไรหาง่ายซ่อมบำรุงราคาถูก นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะท่านใดที่สนใจอยากจะเป็นรถคันแรกหรือท่านใดที่อยากจะเอาไว้ใช้งานในเมืองเอาไว้ใช้งานจริงๆนะครับ ไว้ใช้งานสำหรับขนส่งพัสดุขนส่งสินค้าของท่านที่ทำสินค้าออนไลน์ นะครับนี่เลย Toyota Vios เกียร์ manual ตัว E manual นะครับ E ไหมตัว J ตัว J J manual ไฟฟ้านะ J manual ไฟฟ้านะครับ จุดเด่นของคันนี้ก็คือสเกิร์ตรอบคันนะครับแม็กยางมาครบๆนะ สเกิร์ตรอบคัน และที่สำคัญตอบป้ายโดเรมอนไหม <laughs> นะครับตัวนี้เกียร์ธรรมดานะฮะ ข้างในเบาะหนังสีดำนะ สเกิร์ตรอบคันเบาะหนังสีดำ สวยๆนะฮะ ท่านใดสนใจยินดีนะฮะ inbox เข้ามาสอบถามจับจองกันได้เลยนะฮะท่านใดที่มีโครงการอยู่แล้วนะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะปี 2010 ปี 2010 นะ Vios 1.5 J นะเกียร์ธรรมดาปี 2010 จัดจำหน่ายที่ 200,000 กับ 7,000 ผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่ 4,000 กว่าบาท 4,000 ต้นๆนะ 4,400 นะเนี่ย นะเครดิตดีๆนี่ 4,400 สบายๆหรือจะจัดเกินเอาเงินกลับบ้านไปลงทุนได้ด้วยนะฮะ สำหรับ Vios ตัว J นะ 1.5J 1,500 cc นะสเกิร์ตรอบคันแม็กยางมาครบถ้วนแอร์แบ็ก เอ้ยมี ABS นะ แต่ Airbag มีครบไหมตัว J นะครับ ท่านใดสนใจเข้ามาเยี่ยมชมมาทดลองขับกันได้นะ คันนี้ 207,000 บาท 200,000 นะ 200,000 กับ 7,000 นะ ไม่ใช่ 207,000 นะ 207,000 บาทนะครับ มาเอาไปเลยเกียร์ธรรมดานะครับ จัดได้ไม่ได้ยังไงเข้ามาคุยกันนะครับ ปี 2010 นะ และอีกคันหนึ่งที่ท่านบอกว่าอยากจะได้ Vios เหมือนกันนะอยากได้ Vios เหมือนกัน แต่อยากได้เป็นเกียร์ออโต้ ก็มีเอามาให้เหมือนกัน เรียกว่าแฝดพี่แฝดน้องนะเกียร์ออโต้แฝดพี่แฝดน้อง ตัวนี้จะเป็นตัว J 1.5 จากตัว J นะ ตัวนี้เป็นตัว E ไม่ใช่ตัว J ตัว E 1.5 E ออโต้E ออโต้นะ E ออโต้บอกว่าเกียร์ธรรมดามีแล้ว อยากได้เกียร์ออโต้ มาให้ด้วยเลยเกียร์ออโต้ตัว E ออโต้ 1.5 E นะครับ ปี 2010 เช่นเดียวกัน ปีเดียวกัน จัดจำหน่ายอยู่ที่ 239,000 บาท แค่นั้นขอเพิ่มอีกนิดหน่อย 239,000 บาท แล้วคันนี้หลุดจองมาด้วยนะ ซึ่งไม่ใช่เกี่ยวกับตัวรถนะ คุณลูกค้าเขา ประสบปัญหาอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ E Auto 1.5 ปี 2010 และ E Auto นี้คือ คันนี้สำคัญตรงที่ว่าจุดเด่นของเขาเลยนะ Airbag ABS ข้างในเบาะหนังสีดำเหมือนกัน Airbag ABS นะครับดิสเบรก4ล้อกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานกระจกมองข้างพับกับปรับเก็บไฟฟ้า ครบนะเครื่องยนต์ 4 สูบ VVTi เครื่อง 1,500 cc นะครับ 239,000 บาท Vios สีขาว เดี๋ยวจะบอกว่ามี manual แล้ว ขอออโต้ออโต้ก็มีแล้วเนี่ย มาได้เลย E Auto 2010 นะครับ 6 คันผ่านไปแล้วเป็นไฮไลท์พิเศษนะครับสำหรับวันแม่แห่งชาตินะฮะ อยู่ทุกวันตั้งแต่วันนี้จนถึงเสาร์อาทิตย์ในแคมเปญวันแม่แห่งชาตินะฮะท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยสำหรับพวกเราชาว SK Auto Car นะครับ ก็มีหลายหลากรุ่นมากมายนะครับ ที่นี่ที่เดียวจบเรื่องรถมือสองนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยอย่างไรชอบคันไหนรักคันไหน เอาที่ชอบเอาที่ใช่เอาที่ท่านผ่อนไหวสามารถเข้ามาเช็คเครดิตกันได้ก่อน นัดหมายกันเข้ามาเลยทดลองขับอย่างไรนะครับ ช่วยเหลือทุกคันดันทุกเคสแน่นอนอยู่แล้วนะ กับพวกเราชาว SK Auto Car นะครับ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย สุดท้ายนี้นะครับ หลายๆท่านวันนี้นะครับ ก็ได้พาคุณพ่อคุณแม่นะครับ โดยเฉพาะคุณแม่เนี่ยออกไปทานอาหาร ไปดูแลท่านนะครับ ก็อย่าลืมนะครับในเรื่องของโควิด -19 ยังไม่ได้หมดไปนะครับ ออกนอกบ้านใส่แมสล้างมือนะครับทำความสะอาดก่อนเข้าบ้านนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากพวกเราชาว SK Auto Car นะครับแล้วมาดูรีวิวรถสวยๆกันนะครับ ในราคาพิเศษและขอกระซิบบอกไว้นิดนึงนะครับ ช่วงนี้ถ้าท่านใดติดตามข่าวสารนะในเรื่องของดอกเบี้ยแบงก์ชาตินะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของดอกเบี้ยนะครับ ช่วงนี้ท่านใดที่มีโครงการจะซื้อรถ มีโครงการจะซื้อรถแล้วนะครับ รบกวนนะครับ ไม่ได้เร่งนะ แต่รีบนิดนึงนะครับเผื่อดอกเบี้ยปรับเปลี่ยนกันเนี่ยนะครับ มันก็จะกระทบต่อรายได้ของท่านด้วยนะครับ ก็ฝากไว้เป็นเกร็ดเล็กน้อยความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อการตัดสินใจกับพวกเราชาว SK Auto Car รถมือ 2 ที่นี่ที่เดียวจบเรื่องรถมือ 2 วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันในรีวิวหน้านะครับ กับรถสวยๆนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากมายก็จะเป็นรถกระบะที่เคยสัญญากันไว้ในเรื่องของกระบะออโต้นะครับ ยังไม่ลืมฮะแล้วเดี๋ยวจะเอามานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย